ยูกิไหทองคำค่ะ หวนสู่วงการหมอลำวงใหญ่อีกครั้งค่ะ หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ น้องยูกิไหทองคำค่ะ ขึ้นเวทีศิลปินภูไทยของพ่อวีนะคะ พี่น้องคะมือขึ้นนี่สวยสะพรั่งสง่างามเหลือเกินค่ะ พี่น้องคะแล้วหลังจากที่น้องยูกิไหทองคำนะคะ เพิ่นได้ขึ้นแสดงบนหน้าเวทีของพ่อวีวีรพงษ์วงศ์ศิลป์แล้วนะคะ แล้วล่าหลังจากนั้น น้องยูกิ น้องยูกิไหทองคำเพิ่นก็ได้ลงเวทีไป คุยความลับกันกับพ่อวีรพงษ์วงศ์ศิลป์หลังเวทีค่ะพี่น้องคะ แล้วยายสิทธิ์ก็เข้าไปส่องว่าพ่อวีเพิ่นคุยลับอีหยังกับน้องยูกิ พี่น้องคะหลังจากที่น้อง ยูกิไหทองคำนะคะ เข้าไปคุย หลังเวทีกับพ่อวีนะคะ พ่อวีรพงษ์วงศ์ศิลป์ค่ะพ่อวีเองเพิ่นก็ได้เอ่ยปาก ชมน้องยูกิไหทองคำ พี่น้องคะพ่อวีบอกว่า น้องยูกิไหทองคำ เป็น สวยครบ จบเรื่องผู้หญิงทุกอย่างน่ะสำหรับคำว่าผู้หญิงความมารยาทความสวยความงามมารยาท ดีทุกอย่างคือครบจบที่ยูกิ อันนี้ก็ได้รับความการันตีจากพอวี่อีกท่านหนึ่งค่ะว่าสวยสวยมาก เดินสง่างามปานนางงามคือพญาหงส์เพิ่นว่า เบิ่งแล้วอีหลาสิเป็นนางเอก แถวหน้าของประเทศไทย พอเคยบอกไว้แล้วว่า น้องยูกิไหทองคำนี่เพิ่นออร่าเพิ่น เบิ่งแล้วตั้งแต่ตอนที่ยูกิไหทองคำบ่ค่อนดังปานนี้ พอวี่บอกว่าจับตามองเด็กน้อยผู้นี้เพราะว่าการเดินการขึ้นเวทีคือน้องโดดเด่น แล้วกับเพิ่นเป็นคนที่สง่างาม ย่างงามย่างคือหงส์เพิ่นว่า เดินเหมือนพญาหงส์สำหรับน้องยูกิแล้วมื้อนี้ น้องยูกิก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับพอวี่พอวี่ก็เลยดึงตัวน้องยูกิเข้ามาคุยกันหลังเวทีค่ะพี่น้องคะแล้วพอวี่ก็บอกว่า ก่อนหน้านั้น เคยคิดว่าอยากได้น้องยูกิ ไหทองคำนี่ มาอยู่กับวงศิลปินผู้ไทย แต่เพิ่นก็บอกว่า ผู้เพิ่นมีบารมีเพิ่นก็เลยได้โตไป พอวี่เพิ่นเพิ่นก็เลยบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเว้าถึงอาจารย์ประจักษ์ชัยเนาะค่ะบอกว่า ผู้เพิ่นมีบารมีเพิ่นก็เลยได้โตน้องไป ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะเทิงเว้าเทิงยิ้มเทิงเพิ่นดีใจที่เพิ่นมีโอกาสได้ พ้อโต เป็นเป็นโตสดสดๆของน้องยูกิไหทองคำเพิ่นบอกว่างามแห้งค่ะ ค่ะ งามหลายแล้วก็ อ่าลูกชายของพอวี่เองนะคะเพิ่นก็ได้ร่วม ถ่ายรูปกับน้องยูกิหัวหน้ามากวงศิลป์ค่ะพี่น้องค่ะเป็นลูกชายของพอวี่เองกันล่อออร่าคือกันค่ะยืนคู่ถ่ายรูปคู่กับน้องยูกิไหทองคำค่ะพี่น้องหลายคนก็ว่าสิมีอหยังต่อไปช็อตต่อไปสิมีอหยังดีๆบ่ยายสิทธิ์ก็บ่รู้คือกันค่ะพี่น้องรอติดตามตอนต่อไปว่าพอวี่ของเฮาเพิ่นสิมีอีหยังเซอร์ไพรส์บ่เพิ่นสิมีอีหยังพิเศษมากกว่านี้บ่แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็มาเว้าถึงความที่พอวี่เพิ่นเว้าถึงน้องยูกิไหทองคำเพิ่นบอกว่าเป็นเด็กเป็นผู้หญิงที่สวยสวยครบนะพี่น้องสวยงามบ่ว่ารูปร่างหน้าตาผิวพรรณคือทุกอย่างครบที่ยูกิเพิ่นชมแห้งเพิ่นก็เว้าแล้วน้องยูกิเฮาก็สวยอีหลีเด้พี่น้องแต่งลุคใหม่ของน้องยูกิพร้อมยายว่าค่ะแนววายอย่างเดียวพุ่นวายเทิงพ่อเทิงลูกค่ะเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อวีนะพี่น้องเพิ่นได้เว้ากับน้องยูกิค่ะอ่าเว้ากันค่ะพี่น้องเป็นอีหยังที่แบบพอวีเพิ่นอืมอืม
เนาะสวัสดีพ่อครับครับ
สอนว่าสอนว่านี่เขาคนสวยอ่ะ
อยากได้แล้วพ่อนะ
สูงหุ่นดีหน้าตาดีเสียงดี
อ่า
ครับ
แบบทุกอย่างคือสุดๆอะไรพวกนี้ยอมที่ไหนสุดๆคือเขาเรียกว่าครบเครื่องเรื่องผู้หญิง
น่ะเห็นบ่ค่ะ
สวัสดี
การันตีจากปากพอวี่เองว่าน้องยูกิไห
สุดๆเลย
ดังนั้นรวยรวยรวย
ทองคำครบเครื่องเรื่องผู้หญิงค่ะพี่น้อง
ครับอันดับแรกกับรวยบอกดังแล้วเขาก็รวยรวยรวย
อืม เออมันจะรวยรวยรวย
พ่อเอาไหมพ่อพ่อเอาไหม
บ่เอาไหมพ่อเอาเอาไหม
พ่อมาอยู่น้ำไหมพ่อ
อยู่ใส่กระสังเพราะว่าเป็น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 ศิลปินในดวงใจพ่อ
เป็นลูกพ่อวี
อ่า
อ๋อ
ครับนางจะเป็นศิลปินในดวงใจพ่อตั้งแต่วันวันแรกๆที่พ่อเห็นเฉิดฉายในโจเอที
อืม
มีโอกาสแต่อยากให้มาเรียนน้ำกันดูดูนะพ่อเนาะ
มีมีโอกาสกับอันฮานมีโอกาสเนาะ
แมนครับ
อยากจะให้มาเรียนนักดูอยู่
แมน
เอาฝากหานะฮะมาทำแน่ฝากเข้ากินฮอดฝากเข้ากินฮอดหาเล่าเนาะ
ค่ะ
แต่ทางมีโอกาสก็มาเรียนนะพ่อเนาะ
ค่ะนี่คือการันตีจากปากพอวี่เองค่ะว่าสวยครบจบที่ยูกิเป็นกุลสตรีเป็นผู้หญิงที่งามทั้งภายนอกและภายในอีหลีค่ะสำหรับน้องยูกิไหทองคำนะคะแล้วก็น้องยูกิของเฮาก็นับมือนับเว้นสวยวันสวยขึ้นยิ่งโตยิ่งสวยสำหรับน้องยูกิความสามารถก็เพิ่มความสวยก็เพิ่มความออร่าก็เพิ่มโอ้โหเป็นคนที่เกิดมาเพียบพร้อมอีหลีค่ะสำหรับน้องยูกิเกิดมาพร้อมกับความสวยความปังเกิดมาพร้อมกับบารมีเกิดมาพร้อม ฮ่าดีใจแทนพ่อตุ้มแม่อุ้มอีหลีค่ะ ที่มีลูกหัวแก้วหัวแหวนที่มีอ่าลูกสาวที่เกิดมาเป็นสมบัติชิ้นใหญ่ที่สุดของครอบครัวสำหรับน้องยูกิไหทองคำค่ะน้องยูกิเนี่ยพูดถึงแล้วน้องบ่มีวัยเป็นเป็นวัยรุ่นเลยเด้พี่น้อง แต่ว่านางก็บ่ได้บกพร่องอีหยังเลยค่ะพี่น้องคือน้องทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยเก้าขวบก็เริ่มมีประสบการณ์ อยากขึ้นเวทีไปหาประกวดหาร้องหาลำแล้วแม่นบ่ค่ะพี่น้องพอตั้งแต่เก้าปีแล้วก็สิบ สิบเอ็ดปีเริ่มมีคนรู้จักแล้วค่ะ ก็เริ่มเป็นวัยทำงานไปเลยค่ะพี่น้องบัดทีนี้บ่มีเวลาที่สิไปแบบว่า เป็นเด็กน้อยช่วงหนึ่งที่บ่มีสาระอีหยังสิแหมค่ะพี่น้องบ่มีโอกาสบ่มีเวลานั้นคือจั่งพวกเฮาเนาะค่ะอย่างมากอะสิมีเวลาเป็นช่วงหนึ่งที่โอ้โหช่วงนั้นเสียดายโอกาสมากเลยบ่น่าปล่อยโอกาสให้เสียไปเลยสิเฮาเฮามันมีแหมค่ะแต่น้องยูกิบ่มีเลยค่ะ มีช่วงวัยเด็กแล้วก็วัยทำงานข้ามขั้นไปเลยค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะยายสิทธิ์ก็ได้นำเรื่องเล่าของน้องยูกิไหทองคำเป็นเรื่องราวดีๆ มาเว้ามาคุยให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังค่ะ แล้วก็มาเบิ่งความสวยความออร่าความเพียบพร้อมของน้องยูกิค่ะ ที่มีโอกาสได้ขึ้นกับหมอลำวงใหญ่ ซึ่งวงแรกนี่ก็เป็นวงของพ่อวีบ่แม่นวงแรกหรอกค่ะพี่น้องเริ่มมีโอกาสหวนหวนขึ้นเวทีหมอลำวงใหญ่ พี่น้องคะน้องยูก็เคยเว้าหลายครั้งแล้วค่ะพี่น้อง ขอแต่ให้มีคนจ้าง วงใดน้องยูก็ไปได้ ร่วมงานได้ทุกวง รอลุ้นวงต่อไปพี่น้องคะว่าน้องยูกิสิไปขึ้นร่วมกับหมอลำวงใหญ่อีกวงหนึ่งน่ะคือวงใด รอติดตามค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ